เงื่อนไขเนี่ยฮะต้องมีต่อนะครับมีวรรคอีกครับยังมีไม่จบแค่นี้นะครับมันมีซ่อนอะไรบางอย่างขอ
อ่า
เรียนให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทราบนะว่าถ้ามองต้องมองทั้งกระบวนการทั้งหมดนะครับในเงื่อนไข
โอเคเดี๋ยวเรามาเบรกที่2ดีไหมอันเนี้ย
นะครับ ดีครับนะครับ
คืองี้ท่านผู้ชมอย่างหม่อมหลวงสุทธิชันวรวุฒิหรือพี่ช้างเนี่ยพูดวิเคราะห์แต่ละข้อละข้อถึง7ข้อของกลุ่ม BRN ข้อเสนอในการเจรจาสันติภาพเนี่ยนะครับความต้อง ลดความรุนแรงดีกว่าอย่าไปเรียกว่าสันติภาพเพราะว่าหลายกลุ่มหลายฝ่ายแม้แต่หลายแห่งมุสลิมทั่วโลกหลายเขาถือว่ากลุ่มพวกนี้คือกลุ่มพวก terrorist คือพวกผู้ก่อการร้ายที่ยิงฆ่าผู้บริสุทธิ์ฆ่าพวกตำรวจทหารฆ่าประชาชนฆ่าครูฆ่าเด็กเด็ก2 ขวบก็ยิงทิ้งนะไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนซึ่งเหล่านี้เขาไม่ใช่เรียกว่าเป็นพี่อย่าทำให้องค์กรที่ถูกกฎหมายเขาเรียก outlaw rebel ก็คือพวก terrorist นั่นเองคือกลุ่มผู้ก่อการร้ายหรือระเบิดที่ตึก World Trade Center ของอเมริกานั่นก็กลุ่มผู้ก่อการร้ายรับไม่ได้สังคมโลกทั้งอเมริกาทั้งยุโรปทั้ง จีนทั้งทุกแห่งรับไม่ได้กับสิ่งเหล่านี้7ข้อเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันต่อกับพี่หม่อมหลวงสุทธิฉันท์วรรุจเดี๋ยวสักครู่พบกันในช่วงที่2ของรายการสักครู่ครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดสคบ DSI เดินหน้าล้างบาง เชือดแชร์เถื่อนซิมเติมเงินมือถือ คุมเข้มประกันรถซุปเปอร์คาร์ สกรีนผู้เอาประกันสกัดฟอกเงิน วันศึกชิงทีวีดิจิตอลซ้ำรอย 3G เหตุระบบประมูลไม่เอื้อแข่งราคา แบ็กเตอร์อัดงบสนองนโยบายรัฐ ลุยปั้นโรงงานผลิตน้ำยาล้างไตในไทย ระวังของปลอมเกลื่อนเครือข่าย นักขายปลอมสินค้าปลอมเพียบ ตลาดบ้านมือสองโตดันธุรกิจนายหน้าบูม เอกชนลุยปั้นแฟรนไชส์นักขายรับกำลังซื้อคึก พิมชยาหวนคืนสังเวียนขายตรง เปิดเครือข่ายใหม่ท็อป 24 ลั่น 6 เดือนขอ 60 ล้าน ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
B1 จัดใหญ่ คืนกำไรให้ผู้หญิงอยากสวย ที่ต้องการให้ภายในฟิต firm เติมเต็มผิวพรรณสดใส ดูดีมีออร่าทำไมดาราและพริตตี้ยุคใหม่เลือกใช้ B1 และนี่คือคำยืนยันจากผู้ใช้ครับ
ผู้หญิงยุคใหม่ใช้ B1 เพิ่มความขาวเนียนสว่างใสดูดีมีออร่า ดูอย่างนิดหน่อยสิคะ
ที่เกดมีผิวพรรณสวยๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ B1 เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
ใครอยากจะมีผิวขาวสดใสแล้วก็มีออร่าแบบจ๋านะคะ ก็B1เลยค่ะจะใช้ตัวนี้
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
ด่วนซื้อ B1 1 กล่อง ปกติราคา 1,450 บาท ลดทันที เหลือ 900 บาท ซื้อ B1 3 กล่อง ปกติราคา 4,350 บาท ลดทันที เหลือ 2,500 บาท ซื้อ B1 5 กล่อง ปกติราคา 7,250 บาท ลดทันที เหลือ 3,600 บาท สนใจโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183 โทรเดี๋ยวนี้แค่ 40 สายแรกเท่านั้น
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดสคบ DSI เดินหน้าล้างบาง เชือดแชร์เถื่อนซิมเติมเงินมือถือ คุมเข้มประกันรถซุปเปอร์คาร์ สกรีนผู้เอาประกันสกัดฟอกเงิน วันศึกชิงทีวีดิจิตอลซ้ำรอย 3G เหตุระบบประมูลไม่เอื้อแข่งราคา แบ็กเตอร์อัดงบสนองนโยบายรัฐ ลุยปั้นโรงงานผลิตน้ำยาล้างไตในไทย ระวังของปลอมเกลื่อนเครือข่าย นักขายปลอมสินค้าปลอมเพียบ ตลาดบ้านมือสองโตดันธุรกิจนายหน้าบูม เอกชนลุยปั้นแฟรนไชส์นักขายรับกำลังซื้อคึก พิมชยาหวนคืนสังเวียนขายตรง เปิดเครือข่ายใหม่ท็อป 24 ลั่น 6 เดือนขอ 60 ล้าน ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
มาพบในช่วงที่ 2 ของรายการตามหาความจริงกับการพูดคุยของกลุ่มกับกลุ่ม BRN ในการที่จะลดความรุนแรงได้คือความรุนแรงจะได้จริงหรือ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับพี่ช้างต่อในเบรกที่2พี่ช้างมองยังไงที่ทั้ง7ข้อบางคนสังคมไทยยังไม่ค่อยรู้ว่าข้อเสนอของนายฮัสซันตอยิบเนี่ยเขากลุ่ม
ครับ
BRN เนี่ยมีอะไรบ้างบางทีก็อ่านหนังสือแบบอ่านผ่านๆแต่ไม่ได้วิเคราะห์เจาะลึกเป็นข้อข้อข้ออย่างนี้ อันนี้7ข้อผมก็ฟังมาหลายครั้งแล้วผมบอกตรงผมรู้มานานแล้วนี่ก็คือมีนัยยะทั้งหมด ดังนั้นอย่าหลายฝ่ายเขา ประชาชนคนไทยแม้แต่ผู้นำศาสนาในสามจังหวัดภาคใต้ก็ยังมองว่า บางครั้งเหมือนจะไปยกระดับกลุ่มพวกที่เอาล้อพวกที่ยิงคนบริสุทธิ์หรือเปล่าให้ถูกกฎหมายหรือเปล่าแล้วจะลดได้จริงหรือจริงๆไม่ได้ลดเลยเนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ปี47เป็นต้นมาท่านผู้ชมครับรวมแล้วประชาชนคนไทยพี่น้องมุสลิม พี่น้องชาวพุทธพี่น้องชาวคริสเตียน ตำรวจทหารครูผู้บริสุทธิ์คนดีๆเนี่ยต้องเสียชีวิต 5,313 รายนะครับเฉพาะเสียชีวิตนะครับบาดเจ็บอีกนับหมื่นนะครับ10 ปีที่ผ่านมาแล้วถามว่าการเจรจาการคุยพูดคุยครั้งนี้จะลดได้จริงหรือ BRN เป็นใครมาจากไหนกลุ่ม RKK กลุ่มอื่นๆเขาพอใจไหมเห็นด้วยไหมจะร่วมกันได้ไหมจะเป็นไปได้ไหมในการที่นั้นพี่ช้างมองอย่างไร7ข้อเอาวิเคราะห์ต่อ
ท่านผู้ชมครับ ฟังเบรกแรกแล้วเนี่ย7ข้อเนี่ยคงจะคิดอยู่แล้วครับว่า ไปนั่งคุยกันมาได้ยังไง นะครับไปนั่งคุยได้ยังไงในข้อเสนอที่มันเรียกว่าเอาเปรียบทั้งหมดเลยนะครับไม่มีข้อไหนที่บอกว่ามึงบอกว่าสันติภาพตอนนี้นี่เหมือนก็จับประชาชนเป็นตัวประกัน
อันนี้ต้องบอกก่อนนะคือทั้ง7ข้อเนี่ยบรรพบุรุษของไทยร้องไห้นะครับ ต้องบอกก่อนนะประชาชน
เดี๋ยวยังดูต่อช่วง2นี่ก่อนครับว่าเนี่ยที่ผมจะต่อว่า
เราเอาต่อ
บรรทัดต่อไปนะครับ เงื่อนไขและขอบเขตเหล่านี้นะครับเริ่มบังคับใช้วันที่1รอมฎอน1434ฮิจเราะห์ศักราชถึงวันที่10ชาวาน1434ฮิจเราะห์ศักราช หมายความเงื่อนไขนี้ก็คือวันที่ประกาศวันที่10นะครับวันที่1ของรอมฎอน และดูนะครับบรรทัดต่อมา7ข้อที่เรียกร้องเนี่ยเรียกว่าหนักหนาสาหัสแล้วนะครับ บรรทัดนี้ยิ่งย้ำตอกย้ำความเอาเปรียบนะครับอย่างไม่มีที่สิ้นสุดคือ เพื่อเป็นการแสดงเกียรติต่อชาวอิสลามมาลายูปะตานี และเพื่อที่พวกเขาจะสามารถปฏิบัติศาสนกิจอย่างสมบูรณ์ นะครับ ฝ่ายเจ้าหน้าที่ควรให้คำสั่ง เพื่อ ตรงนี้ดูนะครับดูฟังดูเหมือนต้นเหมือนดีนะครับเพื่อไม่ขายเหล้าหรือสิ่งที่ทำให้เมา และปิดแหล่งบันเทิงและแหล่งอบายมุขตลอดช่วงเดือนรอมฎอน ดูเหมือนจะดีนะครับแต่หมายความว่าห้ามจัดสังคมแล้วยังจัดควบคุมการเสรีภาพของคนที่มีกิจการด้วย ที่นี่ พวกเราขอเรียกร้องให้ทุกคน ทุกชนชั้นนะครับ ที่นี่พวกเราขอเรียกร้องให้ทุกชนชั้นทุกคนในสังคม ประชาสังคมองค์กร NGO โดยเฉพาะบุคคลทางด้านศาสนาในปะตานี ให้ความสำคัญแก่เงื่อนไขและขอบเขตที่กล่าวมาข้างต้น ในหมายความว่ายังไม่เรียกร้องให้ NGO บอกว่าไอ้7ข้อที่เรียกร้องที่ตัวเองตั้งกติกาขึ้นมาเนี่ยให้หน่วย ฝ่ายเขาเรียกว่าทุกคนในชั้นทุกชั้นในสังคมเนี่ยและ NGO เนี่ย นะครับ ให้ความสำคัญนะครับ แล้วมีต่อด้วยครับตอนท้าย นั้นเวลาเสนอผมต้องเสนอทั้งหมดเหมือนกับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ คำเตือน มีคำเตือนด้วยนะครับ เราขอเน้นอีกครั้งการเจรจาสันติภาพระหว่าง BRN กับนักล่าอาณานิคมสยาม มิอาจเกิดขึ้นตราบใดที่นักล่าอาณานิคม สยาม ไม่ดำเนินและให้คำตอบต่อประเด็นต่อไปนี้ นั่นหมายความว่า ท่านนายกไม่เซ็น วันที่3 กรกฎาคม 2013 และรัฐบาลก็ไม่ตอบ นะครับ และไม่ได้เกินในประเด็นนี้หนึ่ง ข้อเรียกร้อง5ข้อจาก BN ต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาของรัฐสยาม หมายความว่าข้อเรียกร้องทั้งหมดนี้ต้องได้ความเห็นชอบในสภาด้วยนะครับไม่ใช่พูดคุยธรรมดาแล้วนะ เลื่อนจากพูดคุยเป็นข้อตกลงเป็นสนธิสัญญาแล้วนะ เลื่อนเป็น3ระดับเลยนะครับ2การเจรจาภาพต้องเป็นวาระแห่งชาติ เลื่อนเป็นจากเมื่อกี้คุณสุทินบอกเป็นผู้ก่อการร้ายเนี่ย
อ่า
เลื่อนฐานะนะครับ
จะเลื่อนเป็นยก
เลื่อนไปถึงสุดท้ายเป็นคือเป็นองค์กรระหว่างประเทศแล้วนะครับเป็นวาระแห่งชาติแล้วนะ
ระดับ มีนัยยะทั้งนั้นเลยแต่ละข้อ
ไม่ได้นะข้อ4ข้อ3นะครับ ต้องกำหนดฐานะของหัวหน้าคณะตัวแทนไทยและฐานะของหัวหน้าคณะ นั้นต้องมั่นคง ต้องกำหนดฐานะหัวหน้าคณะตัวแทนไทยและฐานะของหัวหน้าคณะนั้นต้องมั่นคง นั่นหมายความว่า คุณห้ามเปลี่ยนแล้วก็อย่างหนึ่ง การตั้งหัวหน้าคณะนั้นไม่ใช่พูดคุยธรรมดานะเป็นระดับชาติระดับประเทศและระดับสากลเลย
คือยกระดับว่างั้นเถอะ
ยกระดับว่าข้อ4ไม่มีการเจรจาลับหรือไม่เปิดเผยคือว่าจะบอกว่าไม่มีการเจรจาลับหรือไม่มีทั้งสิ้นมีแต่เปิดเผย คราวนี้นะครับ
คือยกระดับให้ถูกต้องว่างั้นดีกว่าสรุปง่ายๆ
ถูกต้องหมดก็หมายความว่าที่เมื่อกี้คุณสุทิน กล่าวผู้ชมทางบ้านฟังว่าเหตุการณ์ตายประมาณ
88ศพล่าสุดเนี่ย
นะครับและทั้งหมดนี้ทั้ง
ที่รอมฎอน 5,000 กว่า
5,000 กว่าศพ
5,000 บาดเจ็บอีก10,000 กว่า
นั่น
อีก10,000 กว่า
อีกหมื่นกว่าทรัพย์สินเสียหายไม่นับนะคุณสุทิน
ครับ เยอะแยะแบบคืออย่างนี้ตั้งแต่ปี 47 เป็นต้นมาท่านผู้ชมครับผมกับท่านพลเอกสุนทรซ้ายขวัญเนี่ยไปลงไปใต้เนี่ยเยอะแยะไปหมดไปเห็นศพไปเห็นแล้วศพแล้วศพเล่ามันเห็นสะเทือนใจผมไม่ได้ อ่านหนังสือพิมพ์แล้วมาพูดไม่ใช่นะครับไปด้วยตัวเองตั้งแต่ปี 47 กับท่านพลตำรวจเอกสุนทรไต้ขวัญท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วท่านพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะเราไปด้วยกันอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับไปให้ไปช่วยเหลือไปให้กำลังใจทั้งพี่น้องมุสลิมก็ดีทางพุทธก็ดีเราไปอย่างต่อเนื่องและล่าสุดที่ผมสลดใจที่สุดคือกรณีของแม่ไตเติ้ลอายุ น้องไตเติ้ลอายุ2 ขวบ2 ขวบแล้วเป็นชาวพุทธเป็นจากบุรีรัมย์ไปอยู่ที่ปัตตานีโดนยิงตายพร้อมพ่อ2 ศพทั้งหมดรวม7 ศพแต่น้องไตเติ้ลที่ผมสลดใจคือน้องไตเติ้ล2 ขวบกับพ่อเขาอ้อมกอดและโจรใต้เนี่ยไอ้โจรใต้ไม่รู้กลุ่มไหนมันจ่อยิงหัว แม่น้องไตเติ้ลคุณวัชรีนวลสายเนี่ยที่อยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์เนี่ยจะมาร่วมงานกับโครงการส่งกำลังใจฝากถึงตำรวจชายแดนใต้วันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยอาทิตย์เนี้ย นะครับผมก็จะไปร่วมในฐานะเป็นประธานจะไปร่วมแล้วก็ความรู้สึกของแม่ที่เขาสูญเสียลูกโดนยิงเนี่ยผมถามนิดนึงและกลุ่มคนที่เสนอมา7 ข้อเนี่ยมีนัยยะทั้งนั้นนะครับคนไทยรับได้ไหม60 กว่าล้านคนโดยเฉพาะทั่วโลกโดยเฉพาะเพื่อนเพื่อนผมที่เป็นเอกอัครราชทูตต่างประเทศประมาณ30 กว่าประเทศเขาลุมประนามกลุ่มคนพวกนี้นะพี่น้องมุสลิมเมื่อก่อนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขกับพุทธต้องแตกแยกความ ชีวิตประจำวันเปลี่ยนเลยและผมสงสารพี่น้องมุสลิมจำนวนเยอะแยะไปหมด3 จังหวัดภาคใต้ มีกลุ่มเล็กๆที่มันมีอุดมการณ์ที่มาทำแบบนี้กับคนตอนนี้ถามว่าทั้ง7 ข้อที่พี่ช้าง คุยมาพูดมาในรายการละเอียดจิ๊บอันนี้เราพูดตามที่เขาเสนอเขา
นี่ข้อเสนอนี่เป็นของ BRN นะครับ
บอกคือผมพูดแทนคนไทยเลย